ค่าน้ำมันยังไม่ได้ให้แม่ <laughs> ลูกไปทำงานแล้ว ไปไปถอยถอย
ด้วยเขาเรียนนั้นยากหมดเลยเรานี้เลย หลังเอกะ
เดี๋ยวพ่อ
รถมา เนี่ยหมอเนี่ยโยนไปหลัง
วันนี้เขาไปทำงานที่อยุธยาไปหาลูกค้า ฮะ เอาเลย น้ำ เอา
ไป
อ๋อ ลูกเขยไปทำงาน ก็มีตู้แช่ไหมล่ะลูก
ไม่มีเดี๋ยวผมก็กินแล้ว
เออเอาแล้วช้อนไหมป่ะช้อนมันอยู่ในรังเหรอ
กินแล้วแป๊บเดียว
อ๋อช้อนมีป่ะอ๋อช้อนมีนี่
มีซ่อมอยู่
อะไร
ของมัน
อะไรอ่ะ ไปส่งทันไหมไม่ทันเดี๋ยวแม่ไปส่งเอง
เออ
ส่งทันหนูจะแวะไปหาแม่ไง
อ๋อ
เขากลัวหนูเข้าไปหาแม่มั้ง
เขาไม่ให้เข้าหรอก
เราไปหาอะไรวะ
แม่มันนอนโรงพยาบาลไง
ให้เขาเข้าไปในแม่ลูกกัน
ไม่เข้าไม่ได้เขาไม่ให้เข้า
เมื่อไหร่
อยู่ในห้องควบคุมโรค
ที่ไหนอ่ะ
ศรีราชา
อ้าวมาเข้าวิชาเลยเหรอ ได้ดีแล้ว ก็ส่งไปดูเขามั่งแม่เขาแม่ลูกกัน ไปส่งเขาก็ต้องไปส่ง
เอาไอ้นี่ไปให้เขาไงเอาไข่ไปให้เขากินอยากกินไข่ใส่ซอสไปนิดเดียวนะวิว
เออ
ใส่นิดเดียว
เอออย่าใส่เขาเยอะให้เขาอยากแค่ไหนก็ให้ใส่นิดเดียว
เขาอยู่
ก็ไปฝากไว้หน้าห้องให้
เพราะว่าอยู่โรงพยาบาลมันกินเค็มไม่ได้หรอกเขาไม่กินเค็มหรอก
เป็นเยอะแยะเหรอ
เป็นหลายเรื่องหลายโรค
แล้วยังดีเข้าสีชาได้
ไม่อยู่เอา
อ้าวอยู่อ่าวอะอ้าวนึกว่าเขาสีชา
ก็ไม่เข้าเอา
อ๋อแต่ไปรักษาไปถ่ายเลือดไปถ่ายชลบุรีไปเหรอเอ้ย
ฟอกไตอยู่คลินิก
คลินิกศรีราชาแต่ฟอกไตคลินิกศรีราชาแม่
อืม
แต่ว่าเออแต่ว่
ก็ยังดีอ่ะ ไปใกล้
ไอ้อ้วนเสร็จหรือยัง
านอนอะไรเงี้ยไปศรีไอไปอ่าว ไปไปไปได้แล้วลูกสายไปเร็ว
ๆไม่มันยุ่งนะไอ้เราไปส่ง
ให้ย่าไปส่งไหม
เออ มันไปกันเถอะเดี๋ยวสายรถเยอะ
ไม่ใช่พ่อไปส่งเนี่ย ไม่ต้องเลยเข้าไป จะเปิดประตูไม่ได้จะออกเอาพันแข้งพันขาเป็นหมา
หาแต่ป๊าป๊าอย่างเดียว
เออมันรักพ่อมันเหลือเกิน
รักให้จริงนะ
ไปนอนดีๆเลยดูไปนอนดีๆเลย ห้ามออกออกไม่ได้พอแล้ว มานี่แล้วทุกคนไอ้อ้วนนั่นมานี่แล้ว ไม่เป็นไรแม่ปล่อยแม่ปล่อยนอนไปไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีนอนไป ไม่ต้องหนีอ่ะ
นายไม่ได้ไปเรียน ไปสั่งสำล้อไป เร็ว ไปมาส่งนั่งสำล้อเร็ว
เห็นไหมบ้านมันได้สะอาด
นั่งสำล้อเปล่า
พื้นทำไมให้มีทรายเลยล่ะแม่แกขยัน
นั่งสำล้อไป
ไปด้วยไปด้วย ไม่ได้หรอก ไปโรงเรียนด้วย ไม่ได้หรอก กูอยากไปโรงเรียน
บอกโตแล้วไปไม่ได้
ตอนนี้
เขาให้เด็กๆไป
มึงบ้าเหรอ no
เขาไม่เอา
ฮะ
เฮ้ยมันอยู่สีเหลืองอะ
เอออยู่สีเหลืองก็บอกว่าอยากอยู่สีฟ้า
พี่โมพี่มอน พี่โมอยู่สีเขียวพี่มอนอยู่สีม่วง
อ้าววินอยู่สีเหลือง
คนละสีเลย
เขาบอกว่าอยากอยู่สีฟ้า เอ้ย
ไปเตะบอลนะ ไปเตะบอลหรือเปล่า
กูนั่งนี้
ไก่อย่าไปแย่ชอบแย่
อ้วนไม่เอาหมวกเหรอ เอาหมวกปะ
เอาไปสิ
เอาดิ
กูก็หมวกตรงนี้
หมวกอันตรายต้องใส่เดี๋ยวเพื่อนน่ะล้มไป
ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวเอาให้ เป็นเรื่องเลยนะ
กระเป๋าก็นี่ก็ได้
เดินหน้าไป
โอ้รองเท้าอ่ะ
ผู้ใหญ่ใหญ่
ของใครอ่ะ
ไหมบอยแหละ
มันเยอะเกินด้วย
คู่ละ800แม่งซื้อที่ญี่ปุ่นนี่
เออ
เอาไปเลย
นี่ก็คอยนะในโรงเรียนน่ะ นี่ก็คอยนะในโรงเรียนน่ะ
เออเดี๋ยวมาถือเองเดี๋ยวมาถือเอง
เขาว่าไง
มาม่าถือของเยอะ
เดี๋ยวแม่
อ๋อซื้อของเยอะเห็นไหม
นั่งข้างหลังไม่ได้ลูก
บอกผมอยู่บ้านเลย
บายบายย่าก่อนบายบายย่า
น้ำมันแห้งเลยอ่ะ
ยุ่งเหลือเกิน
บ๊ายบายกันแล้ว
น้ำมันแห้งนะ
ไปไปปู่ไปปู่
น้ำมันอ่ะ
หอมก่อน
แต่เอาตังค์มาให้มันไปค่าน้ำมันน่ะ
โอ้โหเกินไปแล้ว
ซื้อที่อ่ะ
เกี่ยวมันแห้งไป
ไปเถอะไปเถอะเกินไป
เดี๋ยวโอนให้ มึงอย่าไปขี่มันดิรถมันน่ะเออ